มาต่อกันนะคะจากคราวที่แล้วที่เราว่ากันถึงวิธีการพัฒนา skill นะคะในหนังสือของ The Little Book The Little Book of Talent นะคะ ห้าสิบสอง ทิปที่จะทำให้เราพัฒนา skill หรือทักษะใดๆก็ตาม อันนึงค่ะที่ครูชอบมากเลยเขาบอกว่าให้เราถอดนาฬิกาทิ้ง พูดง่ายๆก็คือไม่ต้องจับเวลาค่ะ คนเราส่วนใหญ่บางทีอะค่ะ เราก็จะคิดว่าเออเดี๋ยววันนี้เราจะฝึกอันนี้ห้านาที เราจะฝึกอันนี้สิบนาที เราจะฝึกอันนี้ครึ่งชั่วโมง สี่ชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่ จริงๆเวลาไม่ใช่สิ่งสำคัญ ในสิ่งที่มันสำคัญของการฝึกคือ แทนที่คุณจะตั้งว่าวันนี้ฉันจะฝึก เอ่อ ตีกอล์ฟครึ่งชั่วโมง ฝึกสวิงครึ่งชั่วโมง ไม่เอา คุณบอกเลยว่าวันนี้ฉันจะสร้างวงสวิงที่ perfect อย่างน้อย ยี่สิบ ครั้ง นึกออกไหมคะ แทนที่คุณจะไปตั้งเวลาไว้ให้มองเลย ฉันจะตั้งใจทำสิ่งเนี้ยให้มัน perfect ให้ได้ ยี่สิบ ครั้ง ถ้าคุณเป็นเซลล์ คุณก็ตั้งไปเลย ฉันจะฝึก การพูด ที่เคลียร์มากๆเลย นะ ฉันจะฝึกการพูดที่เคลียร์มากๆเลย อย่างน้อย สองรอบ อย่างนี้เป็นต้นนึกออกไหมคะ ฉันจะฝึกเรื่องใดก็ตามขอให้ make sure ว่าคุณต้องการฝึกเรื่องนั้นให้มันเคลียร์ ยกตัวอย่างอย่างสมมติเวลาครูไปเดินจงกรมนะคะ ถ้าเวลามีน้อยเนี่ย ถ้าสมมุติวันไหนที่เวลาครูมีน้อยโอเค ครูอาจจะต้องตั้งเวลา เพราะว่าเดี๋ยวมันเลยเวลาไปทำมาหากินถูกไหมคะ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าครู ไปอยู่วัด ไม่จำเป็นต้องไปทำมาหากินอะไร ก็ฟรี สบาย เวลาที่เป็นแบบนี้ครูจะไม่จับเวลา ครูจะใช้วิธีการสมมุติว่าเดินจงกรมไปกลับเนี่ยครูนับหนึ่งรอบ ครูจะคิดว่าฉันจะไปกลับ แบบจิตที่มีสติเนี่ย เอาแบบจิตที่แบบพอหลุดปุ๊บแล้วดึงกลับได้เลย หรือไม่หลุดเลย อย่างน้อย ยี่สิบ ครั้ง ทางความระยะความไกลมันประมาณ สามสิบเก้า ไปแล้วก็กลับนี่ประมาณ หกสิบเก้า ใช่ไหมคะงั้นแทนที่ครูจะบอกว่า สิบ นาทีครึ่งชั่วโมง ครูขอว่าถ้ารอบไหนคิดไม่นับ จะเดินจนกว่ารอบที่ความคิดมันหาย จนกว่าสมาธิมันจะเกิดเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยให้ได้ ยี่สิบ รอบ นะ อย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เรากำหนดเป็นเวลาบางทีเราจะทำเพื่อทำอ่ะ แต่เราไม่ได้ทำเพื่อเพื่องานของมัน คีย์ของมันคือทุกการฝึกอะค่ะ เราไม่ได้ฝึก เพราะว่าเราเราแค่ต้องการฝึก ถูกป่ะ คีย์ของการฝึกเราฝึกเพื่อให้เราเห็น progress หรือความเติบโตความก้าวหน้าของตัวเรา ดังนั้นเราต้องต้อง make sure ว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยวันนี้ฉันจะขอฝึกเรื่องนี้ให้มัน perfect เลย นะ ในช่วงระยะเวลาแบบนี้ ทีนี้ อีกอันนึงคือที่ครูชอบเขาบอกว่าให้ทำทุกอย่างอะลงมาเป็นเป็นชั้งเป็นก้อนเล็กๆ คือแบ่งแบ่งก้อนซ้อมนะคะ ชั้ง C H U N K ชั้งมันเหมือนเป็นเป็นก้อนเป็นวรรค คือพูดง่ายๆคือ เวลาที่ก่อนที่เราจะซ้อมอะไร อันดับแรกเลยนะ ก่อนที่เราจะฝึกเรื่องอะไร ให้นั่งแล้วเห็นภาพก่อน ให้เราเห็นภาพสิ่งที่เราซ้อมจำจำบทที่สองได้ไหมคะ ที่ครูเคยบอกว่าเวลาที่เราจะซ้อมอะไร เราอาจจะดูสมมุติเราจะซ้อมแบดเราก็เอาคนนักแบดเก่งๆมานั่งดูแล้วดูเลย ดูรายละเอียดเลยดูทีละอันเลยดูมือดูแขนดูขาดู slow ดูดูจนแบบเขาเรียกว่าฝังภาพลงไปในหัวเลย จากนั้นนะคะคุณค่อยๆเอามาย่อย อ่าเอามาย่อยเป็น part เล็กๆๆๆๆอย่าซ้อมรวมเลยไม่ใช่คนไม่เคย สมมุติคุณจะเล่นแบดเนี่ยช่วงนี้ครูกำลังอินเพราะครูกำลังเล่นแบดใช่ไหม สมมุติถ้าอยากจะเล่นแบดอย่างครูเนี่ยครูเป็นพวกใจร้อน ซึ่งพวกใจร้อนนะพัฒนาทักษะยากมากเลยงั้นถ้าเราอยากจะเอาดีจริง ๆ ต้องใจเย็นๆ เพราะใจร้อนปุ๊บมาถึงเล่นแบดก็คืออยากลงไปตีเลยอ่ะซึ่งอันนี้ก็ไม่ผิดถ้าเราไม่ได้ต้องการจะเป็นนักแบดอะไรก็ตามเราไปเล่นเพื่อสนุกเพื่อจะ burn มันคนละจุดประสงค์ แต่เรากำลังพูดถึงถ้าเราต้องการเป็น expert เป็น professional ด้านใดด้านหนึ่ง สิ่งที่คุณต้องทำแตกต่างจากคนทั่วไปคือ คุณจะต้องดูอย่างละเอียดแล้วย่อยออกมาเป็นทักษะย่อยนะคะ ย่อยมาเป็นทักษะย่อยยังไง เช่นอ่ะเราลองพูดถึงการที่เราพูดได้แบบนี้ หรือการที่เราจะเขียนหนังสือได้ อันดับแรกเราก็ต้องเรียน เอ บี ซี ก่อนถูกไหมคะ พอเราเรียน เอ บี ซี คล่อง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  เรารู้แล้ว เอ บี ซี เป็นไง เราเริ่มประกอบเป็นคำได้แล้วกอไก่ขอไข่ขอขวดเป็นไง เราประกอบเป็นคำได้แล้ว เรารู้ A กอไก่ขอไข่ เรารู้ R R E E ถูกไหมคะ สระ เรารู้วรรณยุกต์ผัน เราก็เริ่มเอามาประกอบเป็นคำ พอเราสร้างคำได้ ทำอย่างชำนาญเลยสร้างคำได้สร้างคำได้ บวกลบ ไม่ใช่บวกลบ เอกโทตีจัตวาทำได้ชัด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  ทำอะไรต่อ ก็เอาไปเป็นประโยค อ่า แล้วเราก็จะจากหนึ่งเราก็ไปสร้างสองจากสองไปสร้างสามเราก็จะหาตัวเชื่อมระหว่างทักษะที่หนึ่งสู่ทักษะทักษะที่สองเหมือนกัน ในการฝึกทักษะทั้งหลายในโลกใบนี้ใช้วิธีเดียวกันแบบเดียวกันเลยนะคะ ก็คือ เราจะค่อยๆเรียนไปทีละอย่าง เช่น สมมุติว่าถ้าคุณจะฝึกแบดคุณย่อยออกมา อ่า เป็นตีโฟร์แฮนด์คุณก็ฝึกคุณก็ฝึกแต่โฟร์แฮนด์เลย เอาให้โฟร์แฮนด์ให้ได้ เอาให้โฟร์แฮนด์ชัดๆไป อ่า แล้วหลังจากนั้นคุณค่อยเป็นแบ็คแฮนด์ แบ็คแฮนด์ชัดๆ อ่ะ ทีนี้ลองเชื่อมสิ เอาให้มันชัดไปทีละอันก่อน ได้ไปทีละอันก่อน แล้วพอเราจะเชื่อมเราก็เชื่อมไป fore back fore back นี่เราเริ่มเชื่อมทักษะแล้วนะคะ คนส่วนใหญ่ชอบฝึกทักษะเป็นภาพรวม ถ้าเราจะฝึกให้เจ๋งจริง ๆ มันต้องย่อยออกมา โอเค ฉะนั้นก่อนฝึกทักษะหนึ่งเห็นภาพที่มันถูกต้องก่อน ฝังชิปลงมาในสมองก่อน จากนั้นค่อย break down แยกมันออกมาเป็นทักษะย่อย แล้วฝึกทักษะย่อย แล้วหาวิธีเอากลับมาประกอบร่างใหม่นะคะในการเชื่อมทักษะ โอเคไหมคะงั้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าคุณจะฝึกอะไรก็ตาม รูปแบบเดียวกันหมด แล้ว สิ่งที่คุณต้องทำคือในหนึ่งวัน คุณจะต้องทำให้ ชั้งหนึ่งของคุณเนี่ย perfect ต้องเอาเรื่องหนึ่งเนี่ยให้มัน perfect ให้ได้ในหนึ่งวันคุณจะต้องพยายามที่จะ perfect มันให้ได้ นะมันมีกฎเขาใช้ใช้คำว่า เอส เอ พี ย่อมาจาก smallest achievable perfection นะคะก็คือ ทำสิ่งเล็กที่สุด คุณต้องคุณต้องสำเร็จอะใน task ในในในการฝึกทักษะที่เล็กที่สุดให้ได้แบบ perfect นะคะอย่างที่ย้ำไปก็คือว่าเราไม่ได้ฝึกเพื่อฝึก แต่เราฝึกเพื่อพัฒนาการเพื่อการเติบโตความก้าวหน้าถูกไหมคะ ฉะนั้นเราอย่าไปแค่อ่ะวันนี้ฝึกอ่ะไป routine ก็ฝึกฝึกไปแต่ไม่ perfect มันสักที มันก็จะไม่เกิดประโยชน์ผลหรือการพัฒนาขึ้นมา ฉะนั้นในแต่ละวันที่คุณจะต้องฝึกให้เลือกทักษะเล็กๆอ่ะถ้าอย่างสมมติเรียนการแสดงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เด็กบางคนเนี่ย ร้องไห้ไม่ได้ ไม่มีความเขาเรียกว่าพื้นฐานเนี่ยไม่ได้เป็นคน sensitive แต่พอมาเล่นเป็นพระเอกจำเป็นต้องร้องไห้ได้ เพราะมันเป็นทักษะสำคัญที่นักแสดงต้องมี ไม่ใช่เป็นทักษะร้องไห้นะคะ ทักษะการเป็นคนอ่อนโยน ทักษะการเป็นคนที่ไวต่อความรู้สึก วิธีฝึกทำอะไรได้บ้าง นะคุณจะ perfect มันยังไงได้บ้าง ทุกวัน คุณอาจจะฝึกโดยการฟังเพลง ที่มันทำให้คุณรู้สึกสะเทือนใจ ฟังมันไป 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 หา หาจนเจอ สมมติคุณเจอเพลงนี้แล้ว คุณจะฟังเพลงนี้ เช้ามาคุณจะต้องนั่งจินตนาการในเพลงนี้ จนน้ำตาไหล ปึ้ง น้ำตาไหลปุ๊บ เช็ดน้ำตาปุ๊บ หยุดไปทำงานได้เลย นึกออกไหมคะ คุณต้องหาเรื่องที่มัน เล็กที่สุด ที่คุณอยากจะฝึกเรื่องนั้นนะคะ หรือ อย่างเป็นคนพูด เร็ว นะถ้าคุณเป็นคนพูดเร็ว วิธีการฝึกคือโอ้กว่าจะพูดได้เนี่ยมันมีทั้งหายใจให้ถูกต้อง รูปปากถูกต้องนะคะ การโปรเจกต์เสียงออกไปอย่างถูกต้องนั้นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นทักษะย่อยหมดเลย กว่าคนส่วนใหญ่จะฝึกพูดก็มาถึงปุ๊บหยิบหนังสือมาอ่านเลย สวัสดีค่ะหนูชื่อทั้งทั้งที่เรายังไม่ชำนาญในแต่ละทักษะ มันก็จะกลับไปเป็นแบบเดิม ฉะนั้นคุณย่อยก่อนวันเดียวเลย ฉันจะหายใจให้ถูกก่อน วันหนึ่งคุณจะต้องชนะหนึ่งทักษะ เอาแบบ perfect หนึ่งทักษะให้ได้ เพราะคนส่วนใหญ่หายใจผิด บางคนหายใจเข้าแล้ว <gasps> อกยกไหล่ขึ้นอย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้หายใจผิด หายใจแบบนี้กลายเป็นว่าไม่มีลมเข้าไป ในท้อง แล้วก็ คือปอดของคุณก็จะถูกอวัยวะภายในดันขึ้นมา สามารถจุลมได้น้อยลง ก็ทำให้มีแรงน้อยลงไปในขณะที่พูด ถูกไหมคะฉะนั้นถ้าก่อนที่คุณจะพูด อย่าไปพูดเลย ให้หายใจให้ถูกก่อน จนคุณรู้สึก เฮ้ย สบายแล้ว เริ่มหายใจแบบเป็นธรรมชาติแล้ว อ่า ทำอย่างเงี้ย อ่า วันนี้ฉันได้ทักษะนี้ละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันเอาอีกทักษะหนึ่ง อ่า และอีกวันนึงเป็นวันลิงก์ทักษะ วันนี้หายใจแล้ว วันพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องของรูปปาก R A E O U R A E O U คุณก็ฝึกไปเลย R A E O U ฝึกไปหายใจ R A E O U R A E O U ให้รูปปากชัดอ่าพอเริ่มชัดปุ๊บคุณก็เริ่มเอามาลิงก์แล้วเป็นคำพูดเป็นชื่อคุณสวัสดีค่ะดิฉันชื่อเวลาฝึกมันต้องขยายใหญ่กว่าจริงนะมันก็จะต้องฝึกไปอย่างเงี้ยค่ะนี่คือการย่อยชั้งแล้วก็เอามาประกอบร่างแต่อย่างน้อยในแต่ละชั้งคุณจะต้องสำเร็จ หนึ่งชั้ง หนึ่งเรื่องในหนึ่งวัน โอเคไหมคะ?